คุณแม่คะคุณแม่ได้เรียนรู้อะไรบ้างกับการเข้าร่วมกิจกรรมอาบป่าค่ะ
ค่ะสิ่งที่แม่ได้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการอาบป่าครั้งนี้ คือแม่ได้รู้สึกว่าธรรมชาติอะค่ะช่วยฟื้นฟูร่างกายของเรา และก็สภาพจิตใจของเราได้ค่ะ เพราะว่าก่อนที่ว่าแม่จะเริ่มกิจกรรมอาบป่าครั้งนี้ค่ะ แม่ได้เดินป่าค่ะ แต่ว่าแม่เดินยัง ไปยังจุดหมายปลายทางโดยที่ไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสในการเดินป่านะคะ หลังจากที่แม่ได้ร่วมกิจกรรมการอาบป่าของมูลนิธิไปนะคะ แม่คิดว่าการที่ว่าเราเดินป่าจริงๆที่จะช่วยบำบัดเราได้ เราต้องใช้ในการสัมผัสในการเดินนะคะ เหมือนกับว่าเข้าไปอยู่กับเขาจริงๆ เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะคะ คือการที่เราเดินป่าเราต้องเดินด้วยการมีสติ เราจะได้รับรู้อะค่ะ รับรู้ว่าเขาส่งสัญญาณอะไรให้กับเรา ถ้าเราเดินอย่างมีสติ เดินอย่างใช้สัมผัสของเราจริงๆ เราจะได้ยินเสียงต้นไม้ เสียงนกร้อง แม้กระทั่งน้ำในลำต้นของต้นไม้ไผ่อะค่ะ เรายังสามารถได้ยินได้ คือการเดินป่าหรือการอาบป่าในครั้งนี้ค่ะ คือมันช่วยบำบัดจิตใจเราอะค่ะ มันทำให้เราสดชื่น ทำให้เราผ่อนคลาย ทำให้เราคลายความกังวลลงไปได้เยอะ และอีกอย่างหนึ่งทำให้เราหมดความเครียดไปในขณะเดินป่า คือเราจะได้มีความสุขและ ถ้าเกิดว่าเราได้ถอดรองเท้าเดินนะคะ เดินบนดินย่ำดินทรายอะค่ะ เราก็จะสามารถรับไอจากดิน ไอความอุ่น ไอความร้อน หรือว่าไอดินที่เราจะได้เข้าสู่ร่างกายเราได้ด้วยค่ะ มันทำให้เรา สุขภาพจิตของเราสดชื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่การอาบป่าในครั้งนี้ค่ะ แม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมคนเดียวนะคะ ไม่ได้พาน้อง ซึ่งน้องเป็นเด็กพิการ CP นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเขาได้ร่วมกิจกรรมกับเราด้วย แม่คิดว่าน้องก็จะมีความสุขค่ะ เพราะว่าเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ มันไม่ได้มีป่าให้เขาได้เข้าไปสัมผัส แต่มันจะมีเหมือนซุ้มต้นไม้ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ คือแม่เคยพาเขาไปนั่ง ในบรรยากาศอะค่ะ คือทำให้เขามีความสุข แม่คิดว่าการอาบป่าน่าจะใช้ได้สำหรับเขาด้วยในการฟื้นฟูร่างกายและ จิตใจของเขา เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะสื่อกับเราได้ แต่ เขาสื่อกับเราเป็นคำพูดไม่ได้อะค่ะ แต่เขาสามารถสื่อกับเราด้วยแววตาด้วยรอยยิ้ม และท่าทางที่เขาทำให้เราเห็นว่าธรรมชาติช่วยบำบัดเขาได้ ซึ่งแม่คิดว่าการอาบป่านะคะ มันเหมาะมากสำหรับ ฟื้นฟูสภาพจิตใจเราและจิตใจลูก ช่วยบำบัดร่างกายของเรา ทำให้เรา อยู่กับสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้ อย่างมีความสุขกับการอาบป่าค่ะ